น้องเอบิเกลเป็นครูสอนคลาสออกกำลังกายแล้ว ล่าสุดน้องเอบิเกลทายาทหมื่นล้าน ของคุณพ่อน็อตวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์กับคุณแม่ชมพู่อารยา ได้เปลี่ยนอาชีพ และดูจะชื่นชอบมากๆ นั่นก็คือ การเป็นครูสอนคลาสออกกำลังกาย therapist เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ โดยวันนี้น้องเอบิเกลอยู่บ้านชิลๆและมีพี่ๆได้มาออกกำลังกายร่วมกับคุณแม่ชมพู่อารยา แต่แน่นอนค่ะว่าน้องเอบิเกลเขามีความเป็นเจเจมากๆอยู่แล้ว จึงทำการสอนพี่ๆ พร้อมกันนี้ยังมอบของขวัญเป็นลูกบอลและห่อให้อย่างดีสุดน่ารัก พร้อมกันนี้ยังบอกว่าแต่ละท่าทำอย่างไรให้ขึ้นไปนั่งบนนี้ทำอะไรบ้าง ซึ่งต้องยอมรับจริงๆค่ะว่าน้องเอบิเกลได้รับอิทธิพลมาเต็มๆจากคุณแม่ชมพู่อารยานั่นเองค่ะ ที่ชื่นชอบการออกกำลังกาย therapist แบบนี้ ซึ่งบ้านนี้เองก็มีเครื่องออกกำลังกายมากมาย ทั้งด้านนอกด้านใน คุณแม่ชมพู่และป้าน็อตสามารถออกกำลังกายได้พร้อมๆกันเลยทีเดียว นี่เขาเรียกว่าบ้านที่ฟิตมากๆ นอกจากจะอบอุ่นมากๆแล้วนั่นเองค่ะ แถมความสดใสความเจ้ยแจ้วของน้องเอบิเกลก็น่ารัก ขโมยหัวใจพี่ป้านาอาทั่วประเทศไปแล้วล่ะค่ะ ว่าแต่น้องเอบิเกลขาชุดวันนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการออกกำลังกายสักเท่าไหร่เลยนะคะ น่าจะเปลี่ยนมาเป็นชุดออกกำลังกายน่าจะดีกว่า น่าจะกระฉับกระเฉงนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องเอบิเกลในการเป็นครูสอนออกกำลังกายด้วยนะคะ ขอขอบคุณคุณแม่ชมพู่อารยาและน้องเอบิเกล สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า